มาแล้วครับคุณผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับก๋วยเตี๋ยวหมู สูตรโบราณนะครับร้านอาหลิวนะครับหรือพี่หลิวนะ
สูตรเนื้อรวม
เรามาดูกันเลยครับ บอกเลยว่าเป็นไงครับ
น่ากินมาก
วันนี้เราสั่งมาม่าพิเศษเนื้อรวมนะ
เออ
บอกเลยว่าสุดนะคุณผู้ชมดูนะ
ให้แบบจุกๆเลยดูถ้วยดิ
ดูนะดูดูดู โอ้โห ดูนะครับคุณผู้ชม ลองชิมน้ำมันก่อนดิ
อ่ะ
ว่าเด็ดไหมเด็ดไม่เด็ดลูกค้าจอดกันยาวเหยียดอ่ะเอางี้กว่าสิบลงสิบล้อ
ขวัญใจสิบล้อ
รถเดินทางหรือคนแถวนี้นะบอกเลยว่า
นี่มาดูนะ
อ่ะจัดเลย
น้ำหอมมาก
หอมไหม ต้องไปดูในหม้อเขามีสูตรเด็ดเขาอยู่ฮะ
อืมแต่จริงๆอ่ะไม่ต้องปรุงเลยก็ได้นะ
มีสับปะรดด้วยนะมันจะออกมีเปรี้ยวๆนิดนึงอ่า
เปรี้ยวๆเออ เปรี้ยวๆหวานๆนะ
ใช่ คือ
กลมกล่อมเลยอ่ะ
เขาไม่ต้องปรุงอะไรเยอะอ่า
แต่เราขอนิดนึง
น้ำซุปเขาปกตินี่คือใช้ได้แล้วใช่ไหม
ใช่
ปกตินี่คืออร่อยนัวเลยนะ
ใช่
นะของแท้เลยนะ
เราขอนิดนึง
<laughs> อ่ะปรุงหน่อยปรุงหน่อย
ติดติดติด
ติดเปรี้ยวนะ ออกเปรี้ยวๆนิดนึง เอาละครับมา นี่ครับ
พริกไม่ต้องใส่เนาะ
ใช่
เพราะว่าดูดิ
ระหว่างเนี่ยครับพ่อค้าก็ทำง่วนอยู่นะครับ
ดูดิ
โอ้โหพริก
น่ากลัว
พริกโหโคตรโหด <laughs> พริกผัดเองอย่างเงี้ยบอกเลยว่าสุด ใครสายเผ็ดนะ
ได้ได้
จัดได้เลยครับอือ
ดูดิ
อย่างเยอะ ชามนี้เท่าไหร่พ่อค้า ชามนี้เท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทครับ
โอ้
หกสิบบาทโอ้โหกินไม่หวัดไม่ไหวเลย
มา
<laughs> โคตรเยอะเลย คุณผู้ชมเอา
ชิมก่อนนะ
ยังไงครับ
โอเค
จบแล้วนะ
วางต้นฉบับมาดูดิ
เอา อ่ะ ลุยหรือเปล่าเปื่อยหรือยังพ่อค้าบอกเรามาคนแรกได้กินเนื้อเปื่อยคนแรกเลย
มานะ
ลองดูเอา
โอเคนะอุ้ย
เอา
อืม
เปื่อยไหม เปื่อยฮะอืม
อืมอืม
อืมสุดยอดเลยอ่ะ เอาอะไรอ่ะ เปื่อยเหรอโอ้โห
เนื้อสดเนื้อสด
เนื้อสดเหรอเอา
อืม
จัดเลยครับ โอ้โห
เลิศ
เลิศไหม
อืม
บอกเลยว่าสุดนะ
เส้นเด็ด
บอกเลยว่าสุด
เส้นเขาลวกแบบว่ากำลังดีนะ
ใช่
เออไม่ไม่แบบว่าไอ้นี่ไปนะดูดิ
เขาลวกกำลังแข็งๆหน่อยนะไม่เละนะนี่ครับโอ้โหคุณผู้ชม นะข้างทางนะเจอแบบนี้นะบอกเลยว่าสุดมาก
อืม
อืม มามาโอเคนะชวนคุณผู้ชมมา
ดูดิ
เอฟ ซี มาลองทานกันเนาะ
อืม
ก็ จำไม่ได้แล้วตำแหน่งอะไรอีกทีนะแม่ค้าตำแหน่งอีกทีมาบอกอีกทีมามามาบอกด้วยกันเร็วๆมามาพ่อค้ามานี้เร็วขออีกทีตรงนี้อยู่ตรงไหนนะเอาอีกที
อ่าตอนนี้ปากทางจากทางเข้าบ้านหนองปอหรือไอ้โรจนะเฟสสองครับ
วัดหนอง วัดหนองปอโรจนะ
บ้าน บ้านบ้านหนองปอครับ
บ้านหนองปอนะครับผมคุณผู้ชมปากทางเข้าหมู่บ้านหนองปอ
เลยเลย
โรจนะเฟสสองอะครับ
โรจนะเฟสสองนะโอเคเลย
เดียวเนาะ
เขาอินซ้อนมานิดนึง
ใช่ครับ
โอเคอ่าขอบคุณพ่อค้ามากนะครับชื่อพี่อาหลิวนะครับ
ครับ
อร่อยจริงขอบคุณครับสวัสดีครับผม